ฟังธรรมะคลายเครียดก่อนนอน บรรยายโดยกุญแจแห่งธรรม พวกเราจำไว้นะว่า ถ้าจิตจะสงบได้ต้องหาอารมณ์ที่สบายมาหลอกล่อมัน เหมือนจะหลอกล่อเด็กให้หายซน ก็ต้องหาอารมณ์ที่ดี ที่ถูกอกถูกใจเด็กมาให้ เด็กก็จะไม่ไปซน คนไหนชอบพุทโธ ก็ใช้พุทโธ พุทโธเล่นๆ อย่าพุทโธบังคับจิต แต่พุทโธแล้วค่อยรู้ทันจิตไป พุทโธแล้วจิตหนีไปคิด ก็รู้ทันว่าจิตหนีไปคิด คนไหนถนัดรู้ลมหายใจ ก็มารู้ลมหายใจ รู้ลมหายใจเล่นๆ รู้สบายๆ รู้ไปด้วยใจที่ผ่อนคลาย บางคนหายใจไปด้วยพุทโธไปด้วยก็มี หลวงพ่อหัดมาตั้งแต่เด็ก ตอนเด็กๆเรียนกับท่านพ่อลี วัดอโศการาม หายใจเข้าพุท หายใจออกโธ ท่านให้นับหนึ่งนับสองด้วย หายใจเข้าพุท หายใจออกโธ นับหนึ่ง หายใจเข้าพุท หายใจออกโธ นับสอง หาอารมณ์อะไรก็ได้ที่เราถนัด ใครถนัดพุทโธ ก็พุทโธ ใครถนัดหายใจก็หายใจ ใครถนัดพุทโธประกอบกับลมหายใจ ก็พุทโธประกอบกับลมหายใจ ใครถนัดดูท้องพองยุบ ก็ดูท้องพองยุบไป เหมือนกันหมด ไม่ดีไม่เลวแตกต่างกัน แต่ว่าเราไม่ได้ทำเพื่อบังคับจิตให้นิ่ง จิตยิ่งบังคับ ยิ่งไม่ยอมนิ่ง เราหลอกล่อมัน พุทโธไป จิตหนีไปแล้ว รู้ทัน พุทโธไปได้อย่างสบายสบาย ทำสบายสบายนะ จิตมีความสุข จิตมีความสุข จิตก็จะไม่ซุกซนออกไป หรือมารู้ลมหายใจ หายใจไปกับถ้าคนไหนชอบลมหายใจ หายใจแล้วมีความสุข จิตก็จะมาสงบอยู่กับลมหายใจ อย่าไปบังคับไปบีบเค้นมัน ค่อยๆฝึกทุกวัน แบ่งเวลาทำความสงบจิตบ้าง สัก10 นาที 15 นาทีก็ยังดี สำหรับฆราวาสต่อไป มันจะเพิ่มเวลาขึ้นได้เอง เพราะจิตมีความสุขที่ได้ปฏิบัติธรรม อย่างหลวงพ่อนะ สอนที่วัด ลูกศิษย์หลวงพ่อส่วนใหญ่ ก็คือคนเมืองอย่างพวกเรานี้ คนในเมือง วันๆคิดแต่งาน คิดอะไรต่ออะไร หัวโตทุกวัน เบื้องต้นถ้าหลวงพ่อจะไปชวนนั่งสมาธิ วันละ3 ชั่วโมง ก็คงไม่มีใครมานั่งหรอก นั่งแล้วกลุ้มใจ มันไม่ยอมนั่งหรอก เบื้องต้น หลวงพ่อจึงขอแค่วันละ5 นาที 10 นาที มานั่งดูใจตัวเอง พุทโธไป รู้ทันใจไป หายใจไป รู้ทันใจไป ดูท้องพองยุบไป รู้ทันใจไป อย่างดูท้องพองยุบนะ จิตหนีไป คิดก็รู้ทัน จิตไปเพ่งใส่ท้องก็รู้ทัน มารู้ลมหายใจนะ จิตหนีไปคิดก็รู้ทัน จิตไปเพ่งใส่ลมหายใจก็รู้ทัน รู้ทันจิตไปเรื่อย พอเรารู้ทันจิตไป โดยไม่มีไปบีบเค้นไปบีบคั้นมัน มันจะค่อยๆสงบ ค่อยๆเชื่อง แล้วค่อยๆสงบเข้ามา รวมตัวเข้ามาเป็นผู้รู้ ผู้ตื่น ผู้เบิกบานขึ้นมา หัดทีแรกนะ วันหนึ่ง10 นาที ไม่เอามาก ถ้าไปเรียกร้องเริ่มต้นนะ เอาให้ได้วันละชั่วโมงก็ไม่เอาแล้ว 2-3 วันก็เลิก พอมาหัดกับหลวงพ่อที่วัดให้วันหนึ่ง 10 นาที พอจิตมันเริ่มสงบนะ คราวเนี้ยนั่งได้นาน เดี๋ยวนี้นั่งสมาธิเดินจงกรมวันหนึ่งเป็นชั่วโมงชั่วโมง บางคนฝึกวันหนึ่งหลายชั่วโมงก็ได้ มีความสุขหายใจไปกับความสุข หายใจกี่ชั่วโมงก็ได้ พุทโธแล้วมีความสุข พุทโธกี่ชั่วโมงก็ได้ นี่เป็นเคล็ดลับนะ คือการภาวนา ถ้าจะต้องการความสงบ ต้องการสมถกรรมฐาน ทำให้สบาย แต่ไม่ใช่ขี้เกียจ ต้องมีสัจจะกับตัวเอง ทุกวันต้องทำ อย่างพวกเรานุ่งขาวห่มขาวเนี่ย วันละชั่วโมงไหวหรือเปล่า เริ่มท้อแล้วเห็นไหม ขอชั่วโมงหนึ่งเริ่มไม่ให้แล้ว ครึ่งชั่วโมงไหวไหม ไหว ไหวกี่คน ที่เหลือส่วนใหญ่นั่งเงียบเลย 10 นาทีไหวไหม 10 นาทีนะ ขอ 10 นาทีเท่านั้น เพื่อตัวเอง ไม่ใช่เพื่อหลวงพ่อหรอก ตัวเองนั่ง ตัวเองก็ได้ หลวงพ่อไม่ได้อะไรเลยด้วยซ้ำ ทุกวันนะ ถึงเวลาไหว้พระสวดมนต์ไป พุทโธ หายใจไป แล้วค่อยรู้ทันจิต ไม่ใช่หายใจบังคับจิต แต่หายใจแล้วรู้ทันจิต เคล็ดลับอยู่ตรงนี้ พุทโธไป หายใจไป จิตหนีไปคิด รู้ทัน พุทโธไป หายใจไป จิตเพ่งไปใส่ลมหายใจ รู้ทัน ในที่สุดจิตมันก็เป็นตัวรู้ขึ้นมา เป็นแค่คนรู้ มันค่อยๆสงบ ไม่ใช่ผู้แสดงแล้ว เป็นผู้ดู จิตใจมันก็สงบสบาย พอจิตใจสงบสบายเนี่ย ไม่ฟุ้งซ่าน เรารู้กิเลสระดับกลางๆได้แล้ว กิเลสชั้นกลางก็คือความฟุ้งซ่านของจิต พวกนิวรณ์ทั้งหลาย ฟุ้งไปชอบใจ ฟุ้งไปเกลียด ฟุ้งจับจด จับอารมณ์ไม่ถูก พวกนี้ฟุ้งซ่านทั้งหมด ฟุ้งไปลังเลสงสัยในพระรัตนตรัย ฟุ้งซ่าน พอใจเราสงบนะ อยู่ในอารมณ์อันเดียว สบาย ไม่ฟุ้งซ่าน นี่วิธีสู้นะ วิธีสู้กับกิเลสชั้นกลางที่เรียกว่านิวรณ์ พอจิตใจของเราสงบสบายแล้ว ตรงนี้สำคัญมากนะ พวกเราอย่าหยุดอยู่แค่นี้ มันน่าเสียดายที่สุดเลย พวกเราชาวพุทธรุ่นหลังๆ ภาวนาเอาแต่ความสุข ความสงบมันไม่พอ ภาวนาไม่ใช่เอาแค่ความสุข ความสงบ ภาวนาเอาความสุข ความสงบนี้มีมาก่อนพระพุทธเจ้าอีก ตอนเจ้าชายสิทธัตถะออกไปบวช ไปเรียนเข้าสมาธิกับฤาษี นึกออกไหม ท่านไปเรียนกับอารันดบท อุทกดาบส ไปเรียนเข้าสมาธิ เพราะฉะนั้นเรื่องสมาธิมีมาก่อนพระพุทธเจ้าอีก ยังไม่ใช่เนื้อแท้ของพระพุทธศาสนา แต่เป็นทางผ่าน ทีนี้พวกเรารักษาศีลไว้นะ แล้วทุกวันฝึกจิตให้อยู่กับเนื้อกับตัว ให้มันสงบบ้าง ต่อมามาฝึกเดินปัญญา การฝึกเดินปัญญาเพื่อล้างกิเลสชั้นละเอียด ศีลเป็นเครื่องมือล้างกิเลสอย่างหยาบๆ เช่น โกรธแรงๆจะไปฆ่าเขา ไม่ฆ่า ตั้งใจงดเว้น นี่สู้กิเลสอย่างหยาบ จิตใจฟุ้งซ่าน มาน้อมจิตไปอยู่ในอารมณ์อันเดียวที่มีความสุข มีความสบาย ไม่ข่มจิต ไม่บังคับจิตให้เคร่งเครียด นี่จิตก็สู้กิเลสชั้นกลาง คือสู้นิวรณ์ได้ สู้ความฟุ้งซ่านนานาชนิดได้ ถัดจากนั้นก็มาสู้กับกิเลสชั้นละเอียด กิเลสชั้นละเอียดคือความโง่ ความไม่รู้ หรือตัวมิจฉาทิฏฐิทั้งหลาย อันมีอวิชชาเป็นหัวโจกของความไม่รู้ ต้องมาสู้กับสิ่งเหล่านี้ มันไม่รู้อะไร มันไม่รู้ความจริงของชีวิต คนที่ไม่รู้ความจริงของชีวิต ก็จะดิ้นรนจมอยู่ในความทุกข์เรื่อยไป ความทุกข์ก็จะเข้ามาเบียดเบียนจิตใจได้เรื่อยๆไป ถ้าเรารู้ความจริงของชีวิตนะ ใจจะค่อยคลายความทุกข์ออก สิ่งที่ประกอบขึ้นเป็นชีวิตของเรา ก็คือรูปกับนาม กายกับใจ ขันธ์ ธาตุ อายตนะ พวกนี้แหละ มาเรียนรู้สิ่งที่เรียกว่าตัวเราเอง เรียนรู้ชีวิตเราเอง สิ่งที่ประกอบเป็นชีวิต ก็มีกายกับใจ มาเรียนรู้อยู่ที่กายที่ใจ มาคอยแยกธาตุ แยกขันธ์ หัดแยกธาตุแยกขันธ์ไปเรื่อยในเบื้องต้น ถัดจากนั้นเราจึงจะมาเรียนรู้ความจริงของกายของใจให้ยิ่งขึ้นไปอีก การเรียนรู้ความจริงของกายของใจเรียกว่า วิปัสสนากรรมฐาน ตัวนี้เป็นตัวสำคัญนะ ตัวเดินปัญญา บุคคลถึงความบริสุทธิ์ได้ด้วยปัญญา บุคคลไม่ได้ถึงความบริสุทธิ์ด้วยศีลและสมาธิ แต่ศีลและสมาธิเป็นต้นทาง เป็นกลางทาง เป็นตัวที่ทอดส่งมา เพื่อให้เรามาเจริญปัญญา มาเรียนรู้ความจริงของสิ่งที่เรียกว่าตัวเรา คือความจริงของกาย ความจริงของใจ ตัวเรามีอยู่จริงหรือ มาเรียนรู้ให้เห็นตรงนี้ ตลอดเวลาชีวิตที่ผ่านมา เราคิดว่าตัวเรามีอยู่จริงๆนี่แหละตัวเรา ตัวเรามีชื่ออย่างนี้ มีพ่อแม่ชื่อนั้นชื่อนี้ มีนามสกุลอย่างนี้ รู้สึกว่าตัวเรามีอยู่จริงๆ แต่มันก็จริงโดยสมมุติเท่านั้นเอง วิธีที่จะทำให้เราเห็นความจริงของธาตุ ของขันธ์ ของกาย ของใจ ว่ามันไม่ใช่ตัวตน ไม่ใช่ตัวเรา ไม่ใช่ของเรา คือวิปัสสนากรรมฐาน มีหลักการสั้นๆ คือให้มีสติรู้กาย รู้ใจตามความเป็นจริง เราจะรู้กาย รู้ใจตามความเป็นจริงได้ ต้องรู้ด้วยจิตที่ตั้งมั่น และจิตที่เป็นกลาง จิตที่ตั้งมั่น และจิตที่เป็นกลาง เป็นจิตที่ทรงสมาธิ แต่เป็นสมาธิคนละแบบกับสงบ สมาธิมีสองชนิดนะ พวกเราต้องเรียนให้ดี สมาธิชนิดที่หนึ่ง สงบ สมาธิชนิดที่สอง ตั้งมั่น แต่ในความตั้งมั่นนั้นเจือด้วยความสงบนะ มีความสงบเจืออยู่ พวกเราเคยเจอหลวงปู่เทศบ้าง ท่านสอนเรื่องญาณกับสมาธิ หมายถึงสมาธิสองชนิด ญาณเนี่ย จิตจะไปเพ่งอยู่ในอารมณ์อันเดียว เช่น เราอยู่กับพุทโธ พุทโธนะ จิตไม่หนีไปจากพุทโธเลย ได้ความสุข ได้ความสงบ เราดูท้องพองยุบนะ ดูท้องจิตไม่หนีไปจากท้องเลย จิตสงบได้ รู้ลมหายใจ จิตไม่หนีไปจากลมหายใจ สงบอยู่กับลมหายใจ สงบตรงที่จิตไปเพ่งอยู่ในอารมณ์อันเดียว สงบแนบแน่นอยู่ในอารมณ์อันเดียว ตรงนี้หลวงปู่เทศเรียกว่าญาณ เป็นศัพท์เฉพาะที่ท่านเรียกว่าญาณ ถ้าภาษาปริยัติจะเรียกว่า อารัมมณูปนิชญาณ หลวงปู่เทศท่านตัดเหลือสั้นๆเรียกว่าญาณ คือจิตมันไปเพ่งนิ่งๆอยู่ในอารมณ์อันเดียว ใช้วิธีที่บอกมาตะกี้นะ คือพุทโธไปจิตหนีแล้ว รู้รู้ หายใจไปจิตหนีไปแล้ว รู้รู้ จิตมันค่อยรวมลงมา มาอยู่กับพุทโธ มาอยู่กับลมหายใจ สมาธิชนิดนี้เอาไว้พักผ่อน ทำให้จิตใจมีเรี่ยวแรงสดชื่น ชนิดที่สอง หลวงปู่เทศเรียกว่าสมาธิ ถ้าชื่อภาษาปริยัติจะชื่อลักขณูปนิชญาณ ตัวสมาธิที่เป็นความสงบนะ หลวงปู่เทศเรียกว่าญาณ ชื่อภาษาปริยัติชื่ออารัมมณูปนิชญาณ จิตมันสงบอยู่ในอารมณ์อันเดียว สบายสบายมีความสุขอยู่ สุขโง่ๆอยู่อย่างนั้น สุขโง่ๆไม่เดินปัญญา สมาธิชนิดที่สอง จิตตั้งมั่น เห็นไหม สงบอันหนึ่งนะ ตั้งมั่นอีกหนึ่งอัน จิตตั้งมั่น เป็นผู้รู้ ผู้ดู เมื่อ20กว่าปีก่อน สมัยหลวงพ่อเข้าไปหาครูบาอาจารย์ เข้าไปวัดไหนๆ หลวงปู่เทศ หลวงปู่เหรียญ หรือท่านอาจารย์พระมหาบัว หรือองค์ไหนก็ตาม ท่านพูดคำว่า จิตผู้รู้อยู่เรื่อย เข้าไปวัดนี้ก็ได้ยินคำว่า จิตผู้รู้ เข้าวัดนี้ก็จะได้ยินคำว่าจิตผู้รู้ จิตผู้รู้นั่นแหละ คือจิตที่หลวงปู่เทศเรียกว่ามีสมาธิ เป็นจิตที่มีลักขณูปนิชญาณ จิตตั้งมั่น เป็นผู้รู้ ผู้ดู จิตไม่ใช่ผู้คิด ผู้นึก ผู้ปรุง ผู้แต่งอีกต่อไปแล้ว หลวงปู่เทศเรียกจิตที่ตั้งมั่น เป็นผู้รู้ ผู้ดูว่าใจ ส่วนจิตที่เป็นผู้คิด ผู้นึก ผู้ปรุง ผู้แต่ง หลวงปู่เทศเรียกว่าจิต มีจิตกับใจ คำสอนหลักๆของหลวงปู่เทศมีอยู่สองคู่ จิตกับใจ คู่หนึ่งนะ ญาณกับสมาธิอีกคู่หนึ่ง ญาณนี้หมายถึงสมาธิแบบมุ่งไปหาความสงบ สมาธินี้หมายถึงความตั้งมั่นของจิต ไม่ใช่แค่สงบเฉยๆ แต่ตั้งมั่นถอนตัวขึ้นมา เป็นผู้รู้ ผู้ดู แค่นั้นเอง